คำเตือน วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นการพนันหรือทำตาม การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
โอเคนะคะก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับไก่โอ๊กอีกเช่นเคยนะจ๊ะ เพื่อนๆรู้หรือเปล่าวันนี้ไก่โอ๊กมาพร้อมกับเกมอะไรเมื่อกี้มาตีแดแล้วนะโอเควันนี้ไก่โอ๊กมาพร้อมกับเกม Jungle Delight นะป่าแห่งความปิติหรือเกมตีแดตีแด โอเควันนี้พกทุนมา200 บาทเดี๋ยวจะมาปั่นเกมบักตีแดนะทุน200มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยเดี๋ยวจะเริ่มต้นที่ bet 10เลยละกันนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเทอร์โบเพื่อความรวดเร็วนะจ๊ะ มาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยอุ้ย scatter มา2ตัวตีแดมาแล้วสำหรับเกมนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวให้มาก่อน ได้มา216 บาทเงินรางวัลก้อนโตสำหรับเกมนี้ก็จะมีฟีเจอร์พิเศษนะตีแดนะมันก็จะลงมาโยนกล่องให้เรานะโยนแล้วมันก็จะสุ่มเป็นผลไม้มาอีกแล้ว เรียบร้อยแอปเปิลเต็มจอจ้า โอ้ยเงินรางวัล mega 268 บาทโอ้ยเอาเรื่องจัดโยนมา2ทีบวกมาเกือบพันเด้อ สำหรับเกมนี้ไม่มีการซื้อ free game แล้วเราต้องปั่นหา free game แล้วกันเอาเองก็แล้วก็เรียบร้อยมาแล้วพูดไม่ทันเลยนะมาเร็วเกิน free game เดี๋ยวมาลุ้นกัน free game แรกของเราจะแตกหรือเปล่าเข้า free game แล้วเพื่อนๆมันก็จะสุ่มนะเป็นผลไม้ให้เรา ถ้าผลไม้ชนิดเดียวกันมานะมันก็จะล็อกช่องเด้อ โอเคอู้รอบนี้ เราต้องลุ้นให้มันลงทุกช่องนะ ล็อกมะเฟืองเข้าไป แตกหรือเปล่าก่อนนะมาอย่างนี้ ได้อยู่3หมุนสุดท้ายอุ้ยสับปะรด โอเคเรียบร้อย ได้มา375 บาทเงินรางวัลเมกา2หมุนสุดท้ายของเราอันนี้อะไรองุ่นหรือเชอรี่ ได้มา138 บาทเงินรางวัลก้อนโตบอกเลยนะล็อกอย่างนี้ตัวไหนเข้าก็แตกตัวไหนเข้าก็แจกตัวไหนเข้าก็จ่ายกล้วยมาจากบานาน่า ปิดได้ได้อย่างสวยงามเพื่อนๆเงินรางวัลก้อนโต460 บาทอุ้ยตีแดตีแดเอาเรื่องจัดนะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยได้เงินรางวัลรวมมา 1,000 กับอีก58 บาท 50 สตางค์ไม่มากไม่น้อยนะเพื่อนๆนะแต่ก็ถือว่าไม่ขาดทุนนะเพราะเราปั่นเข้า free game เองเราไม่ได้ซื้อเด้อถือว่าอยู่ในเส้นทางนะเดี๋ยวก็ขออนุญาตขยับไปที่ bet ยี่เลยละกันตอนนี้เรามีทุนเพิ่มเราก็ขยับ bet เพิ่มเด้อ สัญลักษณ์ที่แพงที่สุดก็คือแตงโมนะมาตี้แดโยนแตงโมมาลูกโอ้ย มาอีกแล้ว2รอบติดตีแดไหม โอ้โห ได้มา288 บาทโอ้228 บาทอุ้ยพูดผิด ตาลายนะ ที่แดนี่โยนแต่ตัวถูกๆมาให้ไก่โอ๊กนะไม่โยนแตงโมเลยเอ้านี่ไงมาแล้ว โอ้ได้มา216 บาทนะเพื่อนๆ โอ้ยแตงโมนะ3 ลูก200จ้าเอาสิ เพื่อนๆลองคิดภาพดูนะถ้าได้เต็มจอนะแตกเท่าไหร่กับแตงโม ตีแดแตงโมมา แตงโมโอ้โหกล้วย ได้มา430 บาทเงินรางวัลก้อนโต มาเกี่ยวว่าทรงดีนะขออนุญาตขยับไปที่เป็นเท่าไหร่ดี เบ็ด100เลยละกันนะมีทุน 2,000 ยัดเบ็ด100จะรอดหรือเปล่าตีแดมาเอา ปรับเบ็ดมามุดตีแดมาปั๊บ มะเฟือง ได้มา1,080 บาทเงินรางวัลก้อนโตเกโอกลุ้นมากเลยนะเพื่อนๆตอนที่แดมันโยนกล่องลงมาอยากให้เป็นแตงโมนะ รอบเดียวจบเลยนะแตงโมหรือเปล่าอุ้ยเรียบร้อย โอ้เสียดายลายไม่สวยนะ แตงโมแตงโมแตงโมได้มา 2,500 บาทแตงโมจินตรามาใหม่เมื่อดูสิเสียดายนะได้แค่2 แถว3 แถวแถว4แถว5ไม่ได้อุ้ย ขออะไรก็ได้อย่างนั้นจริงๆ มาแตงโมมาอีก โอ้โหมะเฟือง ได้มา 1,980 บาท สำหรับเกม Jungle Delight นะเพื่อนๆนะก็โอเคอยู่นะ บวกเรื่อยๆเด้อสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นตามนะก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปอุ้ยแอปเปิล ได้มา 1,200 บาทนะเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นตามนะก็ไปดูกันได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนะจ๊ะเคโอ๊กปักหมุดไว้ให้แล้วกดเข้าไปที่ลิงก์กันได้เลยที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็จะมีทั้งทางเข้าเว็บแล้วก็กลุ่มอัปเดตเกมแตกนะ กลุ่มอัปเดตเกมแตกที่เกโอ๊กพูดถึงนี่คือกลุ่มสวัสดีวันจันทร์นะเพื่อนๆเป็นกลุ่มอัปเดตไว้สำหรับ พูดคุยเกี่ยวกันเกี่ยวกับเกมไหนแตกเกมไหนแจกเกมไหนกำลังมานะสมาชิกในกลุ่มก็จะมาอัปเดตเกมแตกกันตลอดเวลาเลยเข้าไปดูเป็นแนวทางในการปั่นกันได้นะจ๊ะ แตงโม โอ้โห ตัวถูกสุดนะบลูเบอร์รี่ เอาอีกรอบ แตงโมโอ้โห 1,070 บาทเงินรางวัลก้อนโตไม่ไปไหนมาไหนเลยอยู่กับที่นะ ขออนุญาตขยับไปที่เบ็ด200เลยแล้วกันจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ มา โอ้ย อยากเข้า free game bet 200มาสักรอบ อะไร มะเฟือง ที่แดก็โยนดีนะเพื่อนๆนะ โยนกล่องดี อุ้ยเรียบร้อย โอ้ยไหลไม่หยุด อุ้ยแตงโมจินตรามาใหม่นะเพื่อนๆเงินรางวัลเมกา 8,000 บาทเอาซิโอ้โหกี่ลูกเนี่ย1 2 3 4 5อุ้ย5ลูก 8,000 นะ เอาเรื่องจัดนี่ขนาดไม่เต็มจอนะ เอา แอปเปิลมาอีกโอ้โห ฟีเจอร์พิเศษออกดีจัดนะเพื่อนๆ สำหรับเกม Jungle Delight ของเราในวันนี้นะโอ้เรียกเกมตีแดงง่ายกว่า มาบวก 20,000 นี่พอเลยนะไม่เข้า free game bet 200 เอาแล้วไงปั่นเข้า free game bet 200นะจ๊ะเดี๋ยวมาลุ้นกัน bet 200จะแตกไปเท่าไหร่ ขอวายล็อกแบบสวยๆ โอ้โห ได้อยู่ โอเค มาสับปะรดแตงโมแอปเปิ้ลอุ้ยเรียบร้อยขอสับปะรดได้สับปะรดนะจ๊ะ เงินรางวัลเมกา 5,400 บาทมาไปกันต่อ2หมุนสุดท้าย บานาน่า 2,900 บาทสำหรับกล้วยรอบนี้อ่ะหมุนสุดท้ายจะให้อะไรที่แดจะให้อะไรอู้ให้มาเฟืองนะ โอเค จบไปเป็นที่เรียบร้อยเพื่อนๆ free game bet 200ได้มา 1,700 อีก70 บาทโอเค very good ถือว่าบวกเยอะอยู่นะสำหรับ bet 200ของเราเกี่ยวว่าพอดีกว่าเพื่อนๆได้กันมาพอหอมปากหอมคอแล้วนะสำหรับเกม Jungle Delight ของเราหรือเกมตี้แดตี้แดจากทุนเติมแรกมาเท่าไหร่นะเกียวจำไม่ได้200 บาท ตอนนี้ได้มาที่ 29,700 กับอีก18 บาทบวกมาเกือบ 30,000 นะถือว่าได้เยอะพอสมควรสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากจะเล่นตามนะก็ไปดูกันได้ที่ใต้คลิปนะจ๊ะอย่าลืมไปกดเข้ากลุ่มอัปเดตเกมแตกกันด้วยเด้อไปดูเป็นแนวทางในการปั่นเพื่อนๆก่อนที่จะกดเข้ากลุ่มอย่าลืมไปตอบคำถามแอดมินด้วยนะว่ามาจากช่องของไก่โอ๊กถ้าเพื่อนๆไม่ตอบคำถามแอดมินอาจจะไม่รับเข้ากลุ่มนะจ๊ะโอเคนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการรับชมเพื่อนๆคนไหนชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ไก่โอ๊กกันด้วยเด้อสำหรับวันนี้ไก่โอ๊กต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ